ยาที่ลาวเป็นยังไงได้มาตรฐานขนาดไหน ไม่รู้มาก่อนเลยครับว่าที่ลาวมีแบบนี้ด้วย จะพาไปดูเลยนะครับ ที่นี่ครับโรงงานผลิตยาของที่สปปลาวนะครับมีถึง สี่ ที่ด้วยกันเลยนะ ว่าที่นี่ Alliance พันธมิตร Group ครับเป็นโรงงานที่ถือได้ว่าใหญ่ที่สุดในสปปลาวเลยนะ และอีกที่หนึ่งครับยังไม่เสร็จนะครับอยู่ที่สินมโนครับอันนั้นใหญ่มากๆเลยครับ นั่นคืออาจจะใหญ่ที่สุดในอาเซียนก็ได้ วันนี้จะพาไปดูครับว่าที่นี่เขาผลิตยาเป็นยังไง ทุกขบวนการผลิตเป็นยังไง ที่นี่สปปลาวนะนครหลวงเวียงจันทร์ครับ วันนี้ผมมาอยู่กับประธานคนเก่งครับ คุณคิมมี่ครับ อยากรู้เลยครับว่าที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ
Alliance ພັນທະມິດດຳເນີນທຸລະກິດກ່ຽວກັບໂຮງງານອຸດສາຫະກຳ ຖືວ່າເປັນເວລາ ສິບຫ້າ ປີແລ້ວ ຄວາມຕັ້ງໃຈຂອງ Alliance ພັນທະມິດຄືຢາກຈະສົ່ງເສີມສິນຄ້າພາຍໃນ ຜະລິດຜະລິດຕະພັນທີ່ເປັນໃຊ້ຄຳວ່າ Made in Laos ຂຶ້ນໃນປະເທດລາວໃຫ້ມັນໄດ້ຫຼາຍທີ່ສຸດ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຢາ ເປັນອາຫານເສີມ ເປັນເຄື່ອງສຳອາງ ຫຼືວ່າຊີວິດປະຈຳວັນທີ່ເຮົາໃຊ້ຢູ່ ຄືວ່າເອີ້ນວ່າເປັນເຄື່ອງຊັກລ້າງທີ່ເຮົາໃຊ້ຢູ່ໃນປັດຈຸບັນນີ້ ໃຫ້ມັນຫຼາກຫຼາຍຂຶ້ນໃນໃນບ້ານເຮົາ
ผมเข้ามานี่ผมตกใจมากเลยนะ เพราะว่าโรงงานใหญ่มากๆอ่ะ
อืม
ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในลาวเลยมั้ยบอส
ຖືວ່າເປັນໂຮງງານທີ່ຄົບວົງຈອນຫຼາຍ ກວ່າ ເພາະວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ເຮົາມີຢູ່ສີ່ໂຮງງານທີ່ສາມາດຜະລິດສິນຄ້າໄດ້ແຕກຕ່າງກັນ ເຊັ່ນເລີ່ມຕົ້ນຈາກສານເຄມີ ຢາປົວພະຍາດ ຢາບຳລຸງສຸຂະພາບ ຈົນອາຫານເສີມ ຈົນເປັນພວກຄວາມງາມຊີວະພາບ ຫຼືວ່າຈະເປັນເຄື່ອງສຳອາງ ເຮົາຈະມີແບບຄົບວົງຈອນ ອັນນີ້ກໍ ຈະແມ່ນ
ครบวงจร อันเนี้ยผมเห็นอันหนึ่งนะ นั่นคือยาโมโนพิลาเวียรักษาโควิดด้วยแม่นบอก
ແມ່ນ ຖືວ່າໂມໂນພິເວຍເປັນຢາໂຕແລກທີ່ເຮົາຜະລິດໃນປີ ສອງພັນສິບເກົ້າ-ສອງພັນຊາວ ເນາະ ຊ່ວງທີ່ມີໂຄວິດ ເຮົາເລີຍເຫັນໂອກາດໃນຊ່ອງນີ້ ຄືນະຕອນນັ້ນທີ່ພົບເຈີກັບວິກິດໂຄວິດ
อือฮึ
ເຮົາຂາດການນຳເຂົ້າ ເລີຍເຫັນໄດ້ເລີຍວ່າ ນະປັດຈຸບັນນີ້ບ້ານເຮົານຳເຂົ້າເປັນຫຼັກ ເລີຍເຫັນ ກໍເລີຍປ່ຽນວິກິດໃຫ້ເປັນໂອກາດ
ครับ
ກໍເລີຍວ່າຫັນດຶງນັກລົງທຶນຕ່າງໆເຂົ້າມາລົງທຶນໃນລາວ ເພື່ອທີ່ຈະລົງທຶນເລື່ອງຂອງໂຮງງານອຸດສາຫະກຳ ໃຊ້ແຮງງານລາວຜະລິດສິນຄ້າທີ່ໃຊ້ຄຳວ່າ Made in Laos ຂຶ້ນມາ ດຶງແຮງງານລາວໃຫ້ມີວຽກເຮັດງານທຳ ເພີ່ມທັກສະຝີມືແຮງງານຂອງຄົນລາວຮຽນຮູ້ກ່ຽວກັບເລື່ອງຂອງເທັກໂນໂລຈີ ແລ້ວເຮົາ ກໍຍັງນຳຊ່ຽວຊານຂອງຕ່າງປະເທດຕ່າງໆ ຂອງ partner ຂອງເຮົາ ບໍ່ວ່າຈະເປັນລາວ ໄທ ຈີນ ຫວຽດນາມ ສິງກະໂປ ແລ້ວກໍແຄນາດາ ເພື່ອທີ່ຈະມາເປັນ transfer ເລື່ອງຂອງເທັກໂນໂລຈີຕ່າງໆ ໃຫ້ກັບອ້າຍນ້ອງແຮງງານລາວເຮົາ
อืม คุณดูนี่แค่เครื่องผสมนะ เราจะเห็นว่าโอ้โหท่อเทอร์นี่เต็มไปหมดเลย แล้วเราก็จะเห็นว่ามีท่อเล็กๆน้อยๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย นั่นคือส่งต่อไปหาอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งจนกระทั่งไปถึงออกมาเป็นแพคเกจิ้งแล้วนี่ไม่ใช่เพียงแค่หนึ่งห้องนะ แต่มันคือโครงข่ายที่เข้าไปอยู่ในส่วนต่างๆ เพื่อให้ได้ยาหนึ่งชนิดอ่ะนี่แค่หนึ่งตึกนะ ยาเม็ด ยาแป้ง ยาผง สุขภัณฑ์ทั้งหลายแหล่อีกเต็มไปหมดเลยนี่แหละครับสปป.ลาวนะนี่คือผลิตเองความภูมิใจของคนลาวผมเข้ามาถึงในนี้แล้วผมตื่นเต้นและขนลุกเลยนะที่ได้เข้ามารับชมครับไม่นึกเลยว่าหนึ่งยาขวดนั้นเนี่ยจะผ่านขั้นตอนเยอะแยะมากมายขนาดไหนเพราะว่าเขาคำนึงถึงคุณภาพชีวิตของคุณทุกคนครับ
ณ ปัจจุบันนี้เราก็จะได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ไอ เอส โอ ซี เน็ต แล้วก็อีกใบยั่งยืน Certificate อีหยังต่างๆ แล้วก็รวมไปถึงสินค้าทุกตัวที่อยู่นี่ สองร้อย กว่ารายการแม่นจะได้รับ อย. เป็น อย.ลาวที่ได้มาตรฐานสากล
แล้วยาที่ผลิตที่นี่เราจะเชื่อมั่นได้ยังไง
ก่อนเราจะกล้าลงทุนโรงงานแสดงว่าเราต้องเชื่อมั่นในตัวของเราเองเราจึงจะกล้าจะลงทุนถ้าเราบ่เชื่อมั่นว่าคุณภาพคือสิ่งที่เราเฮ็ดได้เราจะบ่ลงทุนเด็ดขาดนี่แหละคือการที่เราดึงนักลงทุนหรือว่าดึงเชี่ยวชาญจากหลายๆภาคส่วนที่เพิ่นมีประสบการณ์หลายๆเชี่ยวชาญมาอยู่ในทีมของเรานั่นเองเพื่อจะคิดค้น Research and Develop สินค้าในลาวเราออกมาให้มันดีอยากจะลบภาพจำของคนลาวที่มีคำว่าโอ๊ยสินค้าลาวอาจจะบ่ได้มาตรฐานเพราะว่าคนลาวเคยเจอกับสินค้าที่มันบ่ได้มาตรฐานมาก่อนคนลาวก็จะมี impression กับเรื่องนี้เรากล้าที่จะลงทุนกับความเสี่ยงณตอนนี้เพราะเรากำลังสามารถการันตีได้ว่าสินค้าเรามันได้มาตรฐานเพราะเรามีระบบการจัดการ เอส โอ พี เอส เอ็ม อี ของระบบของการผลิตอย่างถูกต้องตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณ และก็ตามมาตรฐานของสากลที่เพิ่นวางไว้และณปัจจุบันนี้เราสินค้าหลายๆตัวเนาะเราจะได้อย.ลาวทั้งหมดและเราพยายามกำลังจะเฮ็ดอ่า ซี โอ พี พี ก็คือเอกสารในการนำออกนอกจากจะเป็นความภูมิใจของคนลาวแล้วที่มีผลิตภัณฑ์พวกนี้เรายังจะส่งต่อความภูมิใจนี้ออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านและณปัจจุบันนี้ Alliance เฮาแม่นได้รับ Certificate จากกัมพูเชียตอบรับมาว่ายาของ Alliance พันธมิตรสามารถส่งออกไปกัมพูเชียได้เพราะทางกัมพูเชียได้เอาสินค้าของเราทุกตัวไป test เรียบร้อยแล้วและยอมรับในมาตรฐานของเราเพื่อที่จะนำสินค้าเราไปสู่ประเทศเพื่อในการจัดจำหน่าย
ผลิตคุณภาพยาออกมาเรียบร้อยแล้วอยากถามในจุดประสงค์เป้าหมายของโรงงานของบริษัทในปีข้างหน้า
สำหรับเป้าหมายของเราเนาะคืออยากจะผลิตสินค้าให้มันได้หลากหลายในบ้านเราเพื่อที่จะลดทอนสินค้านำเข้าให้มันได้หลายที่สุดถ้าเว้าว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะครองตลาดให้มันได้หลายเพราะว่าเราลงทุนเฮ็ดโรงงานใหญ่ขนาดนี้แน่นอนว่าสินค้ามันต้องดีและถูกเพื่อที่เราจะไปญาดตลาดและครองตลาดให้มันได้และอีกหนึ่งสิ่งที่เราคือเป้าหมายที่เราอยากจะเฮ็ดคือการฟื้นฟูเศรษฐกิจลาวที่ อ่าพี่น้องเห็นหั้นแหละว่าเอ่อณปัจจุบันนี้ถือว่าบ้านเฮาพบกับวิกฤตอ่าเงินเฟ้อ และเฮาก็พยายามอยากจะฟื้นฟูเศรษฐกิจของเฮาด้วยการที่ดึงนักลงทุนเข้ามาลงทุน เงินตราต่างประเทศเข้ามาลงทุนอยู่บ้านเฮาสองมาแรงงานลาวมีเวียกเฮ็ดงานทำมีทักษะเพิ่มทักษะใหม่ๆ เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีใหม่ๆ เกี่ยวกับฝีมือแรงงานสามมาคือมีสินค้าภายในประเทศหลากหลาย คนลาวชมใช้สินค้าภายในเงินตราต่างประเทศบ่ไหลออก นี่คือการฟื้นฟูเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่ง เพื่อที่จะให้อ่าเศรษฐกิจของลาวดีขึ้น
แล้วผมก็เข้ามาแล้วก็เห็นนะผลิตภัณฑ์มากมายเลย แล้วสิ่งที่เห็นก็คือว่าแต่ละอย่างเนี่ยไม่นึกเลยว่าจะผลิตที่นี่ แล้วก็ผมก็เชื่อว่าทั้งหมดเนี่ยที่มันได้มาเนี่ยนั่นคือไม่ใช่เพียงแค่คุณภาพรางวัลที่ได้รับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั่นคือคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเอง
แม่น เพราะว่านอกจากที่เราคำนึงถึงร่างกายหรือว่าสุขภาพของเราแล้ว เราจะมาพร้อมกับชีวิตที่ดีขึ้น เช่นเศรษฐกิจบ่ ฟื้นฟูเศรษฐกิจบ่ หรือชีวิตการเป็นอยู่ของผู้คนในลาวจะดีขึ้น ถ้าทุกคนหันมาชมใช้สินค้าภายใน